วันนี้จะมาเทสคมมีด ที่ขึ้นรูปมาจากเหล็ก K329 ครับ ขึ้นมาใกล้ๆหน่อย นี่นะครับเป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กนอกครับอุณหภูมิในการชุบนะครับไม่แน่นอนครับจริงๆมันต้องเกินพันครับแต่ว่าพอชุบมือชุบเองนะครับก็เอาเหล็กแค่เป็นสีแดงๆออกส้มๆนะครับนะ ก็คือเรียกได้ว่าร้อนจัดพอสมควรเลยนะครับ วันนี้จะมาเทสกับไม้กระถินนรงค์นะครับ เปิดคมบางพิเศษเลยนะครับต้องค่อยๆฟันหน่อยนะครับ ไม้ตัวนี้ทั้งแข็งทั้งเหนียวเลยนะครับ ทั้งแข็งทั้งเหนียวเลย
ผมบอกไอ้คุณโหที่จะตีไว้ จะใช้ด้วยกัน
อมอยู่ตัวนะครับ